คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเราต้องแยกก่อนว่าอันนี้คือการแก้ปัญหาลิงล้นเมือง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วลิงส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นลิงตึกก็คล้ายๆกับเพชรบุรี
ใช่
ลิงตึกเนี่ยพฤติกรรมเขาก็ไม่เหมือนกับลิงในป่าอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เทศบาลนั้น เมืองลพบุรีเนี่ยต้องยอมรับว่าเขามีความเตรียมความพร้อมนะครับ ที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยอยู่ในเมืองนะฮะ
อืม
ห่างจากสำนักงานเทศบาลประมาณสักกิโลกว่าๆนะแล้วตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเทศบาลสภาเทศบาลจะทำอนุมัติขออนุมัติสภาเนี่ยเพื่อทำการนอกเขต
ทำกิจการนอกเขต
นะแต่ว่าเขาก็สามารถทำได้อย่างดี
อืม
นะตรงนี้เป็นที่สาธารณประโยชน์เก่านะครับแล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยได้ขอราชพัสดุมาใช้นะเนื้อที่ประมาณ14ไร่อยู่ในเมืองนะฮะ
อืม
ต้องย้ำว่าอยู่ในเมืองเพราะฉะนั้นกรงที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือกรงที่อยู่ในเมืองเลยนะแล้วไม่ได้ทำความเดือดร้อนเลยเพราะเทศบาลเราก็รู้อยู่แล้วระบบสุขาภิบาลระบบอะไรเอ่ยเนี่ยเขาถือเทศบัญญัตินะที่จะต้องดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นการแก้ไข ปัญหาเรื่องลิงล้นเมืองเนี่ยได้ถูกวิธีและก็ถูกต้องนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเมื่อกี้เราจะเห็นได้ว่า
อืม อืม
เหมารถ
เหมาแตงโม
เหมาแตงโมเนี่ยให้แตงโมมาส่งที่นี่
อืม
นะก็เป็นอาหารให้ลิงนะแล้วก็
ครับ
ทางคุณหมอล็อตเนี่ยก็ได้มาแนะนำนะเจ้าหน้าที่ที่นี่นะให้หาใบกระถินข้างทางนี่แหละครับก็เป็นการกำจัดวัชพืชด้วยนะที่เอามาเลี้ยงลิง
อืม อืม
นะเป็นบุฟเฟ่อาหารลิงตลอดทั้งวันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมอุทยานเนี่ยวันนี้เขาลงมาเนี่ยเขาขนมาเกือบทั้งกรมเลยนะเอามาทำหมันลิง
คือ
ทำหมันได้วันหนึ่งไม่น้อยกว่า200ตัว นะผมเชื่อว่าปัญหาลพบุรีเนี่ยเขาคงจะคลี่คลายในเร็ววันนี้อย่างแรกเลยต้องขอชื่นชมนะครับท่านนายกเทศมนตรีแล้วก็คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับซึ่งท่านได้ แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้อย่างรวดเร็วและจริงๆแล้วเนี่ยต้องยกนิ้วให้ว่าทางลพบุรีเนี่ยจริงๆเขาเตรียมการกันมาเนี่ยเป็น10 ปีนะแต่ก็เมื่อกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นปุ๊บเนี่ยเขาก็นับหนึ่งได้ทันทีนะอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปนะฮะว่าในการที่เราไปทำที่เพชรบุรีเนี่ยนะครับ เราต้องการเพียงแต่หนึ่งต้องมีผู้นำที่เขาเรียกว่า ลุยกับปัญหานะฮะแล้วก็เข้าถึงปัญหาเรื่องลิงเนี่ยนะครับปัญหาเดียวกันเลยลพบุรีกับเพชรบุรีนะปัญหาเดียวกันคืออะไรรู้ไหมคือลิงล้นเมือง นะลิงเนี่ย จำนวนมากเกินกว่าที่ที่เขาควรจะอยู่ในเมืองนะแล้วก็ แต่ที่แปลกก็คือลิงลพบุรีเนี่ยจะมีความเกรี้ยวกราดแล้วก็มีความดุร้ายมากกว่าลิงเพชรบุรี นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยที่อยู่ในกรงข้างหลังเราเนี่ยผมก็เข้าใจว่า หลายเป็นพันตัวแล้วนะเป็นพันตัวแล้วครับก็ถือว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ซาเรื่อง เดือดร้อนไปเยอะเลยนะครับจริงๆลพบุรีกับเพชรบุรีเนี่ยโมเดลคล้ายกันนะครับเป็นโมเดลคล้ายกันแต่ว่า ทางลพบุรีเนี่ย ทางท้องถิ่นเนี่ยนะครับเขาลุยเดินหน้าเต็มที่เขาใช้งบประมาณท้องถิ่นนะแล้วก็กรงข้างหลังเนี่ยเป็นกรงที่สร้างไว้ประมาณ10 ปีที่แล้วนะโดยที่ทางจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นผู้สร้างไว้แล้วก็มอบให้กับเทศบาลเป็นผู้ดูแล วันนี้นี่เขาก็มาปัดฝุ่นมา เสริมกรงให้ดีนะแล้วเขาก็สร้างเนี่ยจะเห็นได้ว่า สิ่งที่เป็นเครื่องที่ให้ลิงเนี่ยไม่เครียดนะครับแล้วก็ประกอบกับหลังคาที่คลุม แดดเนี่ยนะครับก็ทำให้ลิงหลบร้อนได้ ข้างหลังเนี่ยผมเชื่อว่ายังใส่ได้อีกเป็นร้อยตัว นะครับถึงแม้ว่าดูแล้วพื้นที่เขาจะ เรียกว่าไม่เขาเรียกอะไรอาจจะไม่กว้างเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าจำนวนลิงเนี่ยยังเข้าไปอีกได้ประมาณ100-200 ตัวได้นะครับ
นะครับการดำเนินการในการแก้ไขปัญหา ก็คือโรงแรมเอเชียชัยวานิชแล้วก็ ตลาดหลักๆก็คือ ลิงพวกนี้เนี่ยที่จับเนี่ย ทุกตัวต้องวางยาสลบถ้าจะมีการแก้ไขปัญหาจับลิงวันละ200ตัวมาผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วก็ไปปล่อยเนี่ยขออนุญาตแนะนำครับ
แนะนำตัวครับเพชรบุรีครับผม
ในแต่ละวัน
เอเชียนี่คืออะไร
โซนโรงแรมเอเชีย
โซน โรงแรมเอเชีย
ครับ แล้วในการเช็คระบบกรงเนี่ยเราใช้ระบบเช็คกรง2ระบบก็คือลิงที่ผ่านการทำหมัน ไม่มีการตั้งท้อง ลพบุรีทำหมันไปเยอะแล้วนะครับโอ้โห แล้วก็ข้าม ไอแวน อันนั้นเดี๋ยวเจ้าที่จะได้จับอาโซโล่หน่อยนะ
ชื่ออะไร น่าจะใช่
ไม่ครับ เรื่องอะไรต่างก็ทุกท่านก็ลองสังเกตดูก็ลมพัดโกรก
โอ้เทศบาล ตรงนี้ ท่านอบต ท่านมาช้านะ หมอพี่ถามเลยดิ
ครับ
ลิงเนี่ยพอเวลามันทำหมันไปแล้วเนี่ยมัน
ถ้ามีโภชนาการที่ครบถ้วนฮะ
พอลิงพวกนี้มันเป็น crab eating macaque นะไปอยู่ตรงกลางสูงแล้วก็ลอง
ครับ เยอะ
กัดกัน
เอาใบไม้อะไรเข้าไปก็เอาเข้าไป
ลายนอนหลับ
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนทุกอันเลยนะทุกอันเลย
จับเลยครับจับเลยครับ
พี่ต้นช่วยจับ
จับเลยอันไหนครับอันนั้นสองอันครับอันนู้นสองอันครับอันนู้นสองอันครับผมนะครับ
บอกกันก็ได้นะครับผม ช่วยอุดหนุนหน่อยครับ อ้าว
ตอนแรกที่เราจับเป็นร้อยเลยเนาะเยอะแยะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างชาวบ้าน feedback ว่าไงบ้างอ่ะ
ชาวบ้านชอบไหม
ชอบครับ ดีครับเขาบอกว่าเดินปลอดภัยขึ้น
ทีนี้อย่างนี้ครับนี่คือเจ้าหน้าที่ของเทศบาล ในการดำเนินงานเนี่ยต่อไปเนี่ยพอมันกระจายอำนาจเนี่ยเทศบาลทุกพื้นที่ทั่วประเทศจะต้องมีทีมแบบนี้ไอ้เนี่ยวานอนหนึ่งเลย ซึ่งวานอนหนึ่งเองนี่เนี่ยผ่านการอบรมจากเจ้าที่อุทยานเพราะฉะนั้นเวลามีเหตุสัตว์พลัดหลงสัตว์ป่าในชุมชนทีมเทศบาลจะสามารถไปดำเนินการได้เลย
อาจารย์ วานอนหนึ่ง
เนี่ยเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยทีมชุดนี้เนี่ยเราจะฝึกให้เป็น staff เวลาที่จังหวัดอื่นมีปัญหาเรื่องลิงพวกนี้จะไปฝึกอบรมให้กับเทศบาลในแต่ละท้องถิ่นได้
เยี่ยม
ไว้เนี่ยคือจุดตั้งต้นเลย นะครับเมื่อวานโดนฉีดวัคซีนวันนี้ก็จะ
เลี้ยงไว้เหรอคะห่วงฉันสิ
ไปเยี่ยมได้ครับ
ไปเยี่ยมได้
ไปเยี่ยมได้ป้า
ไปเยี่ยมได้นะ
ไม่รู้มันไปกรงนู้นกรงเหนือกรงใต้
อยู่กรมซีป้าจำไปเลยนะ
อยู่กรมซี
ไอ้เปียกใช่ไหมไปเลยไอ้เปียกกรมซี
เยี่ยมอยู่กรมซี
กรงซีอยู่ตรงไหน
อยู่ที่โพเก้าต้นนี่แหละฮะอยู่กรมซีนะจำไปเลยป้า
คิดถึงมันเหรอเดี๋ยวจะพานมาเยี่ยม
อ๋อนี่ร้านอะไร ร้านแถวนี้ก๋วยเตี๋ยวเยอะนะ
ใช่มีก๋วยเตี๋ยวเยอะค่ะ
เออ แสดงว่าเมื่อก่อนที่ตรงนี้ทั้งนั้นเลย
ฮะแล้วดูป้ายดิฮะดูป้ายดิ
ให้น้องเข้าไปก่อน ป้าย
มันจะเป็นพวกหลบซ่อนอยู่
ไปถามนี่หน่อยดิ ก่อนลิงเยอะ แล้วเดี๋ยวนี้ ไม่มีนะ
ใช่
แล้วคิดว่าดีไหม
ก็ดีค่ะ เพราะว่าอย่างป้า
เป็นไงบ้างพี่เงียบดีขึ้นไหม
ลิงก็ดึง
นี่เปลี่ยนมากี่ครั้งแล้ว
เปลี่ยนอันนี้หนูเพิ่งเปิดค่ะ แต่มันก็ยังมีประปรายใช่ไหม
อ๋อเพิ่งเปิด
เรากำลังจับเพิ่ม
เพิ่งเปิดได้ประมาณ4 เดือน
หมอรถมาจับเมื่อไหร่เนี่ย
เนี่ยบันได
หมอรถแล้วมาจับลิงเมื่อไหร่
นี่ตอนนี้ก็กำลังจับอยู่ครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้ยังจับอยู่เก็บตกฮะเก็บตกตัวที่ซ่อนอยู่
เริ่ม นี่กรม อุทยาน นะกรมอุทยานนี่กรมป่าไม้มาหมดเลยยกกระทรวงมาเลยนี่กระทรวงพม อบจ.ก็มานะ
กลายเป็นภูมิแพ้กลายเป็นภูมิแพ้แต่ว่า ภูมิแพ้เนี่ย ผมก็ถามว่าเกิดจากอะไรเมื่อก่อนผมไม่เป็นนะเพราะว่าผมโอเคทุกอย่างเป็นนักกีฬาเป็นทุกอย่างเลย อยู่มาวันหนึ่งเริ่มเข้าห้องน้ำมันหายใจไม่ออก ก็ตะโกนเรียกแฟนว่าหายใจไม่ออกคือมันแน่นหายใจไม่ออกเหมือนทำให้รู้สึกว่าหลอดลมอ่ะ
อ๋อ เพราะขนมันใช่ไหมขน
มันติด คือขนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรผมก็เลย ไปหาหมอเขาบอกว่าที่บ้านอ่ะมีกัดไหมเพราะว่าบ้านผมไม่มีใครเป็นโรค ผมก็เลยบอกว่าผมไม่รู้จักแต่ผมไม่แน่ใจเพราะว่า ลิงมันอยู่รอบอาคารทั้งหมด ก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งเนี้ยหรือเปล่า ที่มันเข้าเพราะว่าหนึ่งตอนเข้ามาปุ๊บหน้าต่างเปิดไม่ได้เป็นหน้าต่างที่เก่าไม่ใช่อลูมิเนียมเพราะฉะนั้นแบบเปิดปิดอย่างเงี้ยมันก็จะมีรูเพราะตึกเนี่ยก็40 กว่าปีเนี่ยมันก็จะมีช่องไม้หดตัว เวลาเขากัดกันบนอาคารเนี่ย มันฟุ้ง วันนั้นผมพาหมอล็อตไปดูเนี่ยเห็นขนลิงไปติดในมุ้งลวด คือณวันนี้ผมติดเหล็กดัดปิดกระจกต้องติดมุ้งลวด เพราะว่าเปิดกระจกปุ๊บมันก็ถีบมุ้งลวดขาดเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็อยู่แต่อย่างเงี้ย
บ้าง ในหลายๆมิติครับ เอาวางไว้ให้คุ้นเคย ให้คุ้นเคย
หลังเจอกัน
เดี๋ยวนี้ก็แล้วก็ในอนาคตคือพอที่นี่ Big Cleaning เสร็จปุ๊บเขาจะมีการ renovate เจ้าของตึกเก่าเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยที่เราเดินมาตะกี้ทั้งหมดเนี่ยเจ้าของเขาจะให้อยู่ แล้วก็ประชาชนที่มาอาศัยราคาก็ประกาศ ทีนี้การทำสิ่งเนี่ยเขาจะมีการบริหารราคาประชากร และทั้งหมดที่โล เขาถือว่าเขาจะเป็นแบบ